สวัสดีค่ะ ทริปแรกเนาะหลังจากโควิดเพิ่งได้เดินทาง ก็เดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราก็จะไปประเทศไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้เราเดินทางโดยการบินไทยค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันปิด เดี๋ยวเราไปประตู2ประตู3กันนะ โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป immigration กันเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือโซน fast track เขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ตรงเคาน์เตอร์การบินไทยตรงนี้ก็คือจะแบ่งโซนให้กับเวียดเจ็ต โอเค เดี๋ยวเราก็ไปด้านนู้นเลยนะคะ พอผ่าน immigration มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเราของการบินไทยค่ะ ก็ลงบันไดเลื่อนไปได้เลยค่ะ ไฟลต์นี้นะคะ เราเดินทางตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ประมาณตี 5ปลายๆนะคะ เพราะฉะนั้นในเราก็จะสั่งเป็นแบบเหมือนอาหารเบาๆอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เป็นสลัดผักนะคะ แล้วก็ผลไม้ แล้วก็เป็นพวกของทานเล่นเป็นเค้กชาเขียวเป็นโรลแล้วก็เป็นชูครีมนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็น station ที่สามารถสั่งอาหารได้นะคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนของอาหารร้อน ก็จะมีให้สั่งเนี่ยค่ะ มีซุปผัก มีออมเล็ต มีไข่คน ซาลาเปาไก่ ซาลาเปาไส้เผือกขนมจีบกุ้ง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ โอเค แล้วก็เป็นข้าวต้ม ใส่ถ้วยไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นจับฉ่ายแห้ง หัวไชโป๊ผัดไข่ ก็จะเป็นแบบว่าอาหารมื้อเช้า ยำกุนเชียงไก่ค่ะ แล้วก็มีแฮมด้วย แล้วก็เป็นไส้กรอกไก่แล้วก็ไข่ดาว มีซอสมะเขือเทศ มัสตาร์ดอะไรวางไว้ให้ครบนะคะแมคโครแม็กกี้เนาะ มีเครื่องทำกาแฟ โอวัลติน มีชา แล้วก็เป็นมาม่า เผื่อใครแบบว่าอยากทานแบบว่าอะไรที่คุ้นเคยเนาะก็ทานมาม่าได้ โอเค มื้อเช้าจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะ อันนี้ก็คือจะเป็นไทย 777-300 ER ก็เลือกนั่งตรงกลางนะคะ เป็นเบาะคู่แล้วก็จะมีเป็นแบบว่า มาด้วยกันนั่งติดกันหรือว่าจะแบบว่านั่งแยกกันแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้มาด้วยกันก็ได้ ตอนนี้นะคะเราแวะอยู่ที่ภูเก็ตเพื่อรับผู้โดยสารกลุ่มใหม่ขึ้นมานะคะ คือ flight TG flight เนี้ยจะมาจากกรุงเทพแล้วก็มาแวะรับผู้โดยสารที่ภูเก็ต แล้วก็จะให้คนบนเครื่องบางส่วนลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะบินตรงต่อไปที่ Frankfurt เลย ก็จะมีนี่ค่ะเป็น amenity kit นะคะ แล้วก็เป็นหูฟัง AKG เป็น slipper ใส่บนเครื่องนะคะ แล้วก็เป็นผ้าห่ม รอบนี้ได้เป็นสีเหลือง หลังจากก็เคยมีคอลเลกชันสีอื่นๆมาแล้วก็สดใสไม่แพ้กันโอเคอันนี้เป็นแปรงสีฟันนะคะ แล้วก็ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก ก็เป็นโลชั่น หวีค่ะ แล้วก็ลิปมันยี่ห้อนี้ใช้ดีนะ ตามนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นรายละเอียดไว้ให้ อาหารมื้อแรกบนเครื่องนะคะ อันนี้คือเรา request มาตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้าวกับไชโป๊ผัดไข่นะคะ แล้วก็จะเป็นแกงเขียวหวานเนื้อ อันนี้เป็นเหมือนกับสลัดกุ้งนะคะ แล้วก็มีเป็นชีส แล้วก็เป็นถั่ว ตรงนี้มีขนมปังก็คือเขาให้เราเลือกได้นะคะ อันนี้ก็เลือกเป็นขนมปังกระเทียม แล้วก็มีเนย แล้วข้างล่างก็เป็นแบบบิสกิต อาหารมื้อที่2บนเครื่องนะคะ สั่งเป็นลาซานญ่า มีขนมปังนะคะ เป็นเนย แล้วก็อันนี้เป็นสลัด กุ้ง สลัดผลไม้กุ้ง และอันนี้เป็นของหวาน
A few moments later.
ตอนนี้นะคะผ่านตม.มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่สนามบิน Frankfurt ก็คือมาส่วนนี้กำลังจะไปรับกระเป๋าต่อ ซึ่งสนามบินที่เนี่ยจะแตกต่างจากสนามบินอื่นที่บางคนอาจจะคุ้นเคยกันก็คือผ่านตม.มาปุ๊บแป๊บเดียวเราก็รับกระเป๋า แต่ตรงนี้คือจะเป็นส่วนของสนามบินที่แบบถ้าออกไปข้างนอกก็คือออกเลย แล้วก็ขาเข้าก็คือจะเป็นตรงชั้นเดียวกัน ซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะไปรับกระเป๋าก็คือเดินลงบันไดเลื่อนไปนะคะ ตะกี้เราผ่านตม.มาแล้วตม.คิวยาวมากอย่างที่บอกไป เราก็มารับกระเป๋าก็คือ <laughs> ใบสุดท้ายเลยแบบว่าไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย อุณหภูมิตะกี้ตอนอยู่บนเครื่องกัปตันประกาศว่าประมาณสัก19องศากำลังสบายเลยค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว กำลังดี นี่คือรถของเรานะคะที่จะ ขับในทริปนี้หลังจากแพ็คกระเป๋าด้วยความ ยากลำบากเล่นเป็น puzzle เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ move กันเลย ตอนนี้นะคะอยู่ที่เมือง Heidelberg นะคะ ฝนตกทริปก็จะบอกว่าสนุกสนานตั้งแต่ต้นทริปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นถนนแบบเส้นช้อปปิ้ง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาไปเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำเนคานะคะ นี่เรากำลังจะเดินไปข้ามสะพานแล้วก็ไปทางฝั่งนู้น ตอนเนี้ย 10 องศาแล้วก็คือ108ตอนนี้นะคะอยู่หน้าร้านขนม น่าทานไหม เดี๋ยวเราซื้อมาลองกันนะคะ
จริงๆเป็นขนมของฤดูหนาวนะครับอ่านว่า Schneeballen นะครับ ก็คือขนมที่แบบเป็นรสชาติต่างๆนะครับ ที่แข็งตั้งแต่เปลือกจนถึงข้างในนะครับปลาหัวหมาแตกนะครับ เดี๋ยวจะซื้อให้ลองสักหนึ่งชิ้นนะครับ เอาเป็นสตรอเบอรี่แล้วกันครับเพราะผมชอบ
หลบหนาวเข้ามาอยู่ในสตาร์บัคค่ะ กินช็อกโกแลตร้อนใส่วิปครีม
ถ้าไม่เอาแก้วเนี่ย แต่แก้วปกติ
แล้วก็ขนมที่ตะกี้ถ่ายที่เป็นลูกกลมๆ
ไม่คิดตังค์
ข้างในมีแบบว่าอันนี้เรียกว่าสตรอเบอรี่ข้างในก็จะมีสตรอเบอรี่ด้วย
แก้วนี้
ก็อร่อยดีนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปชมปราสาทบนเขานะคะแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟไปกันหรือถ้าใครไม่แบบว่า นั่งรถไฟก็คือเดินขึ้นไปก็ได้ ที่เยอรมันนะคะ ถ้าเป็นโซนภายนอกคือไม่ต้องใส่แมสแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะบังคับว่าให้ใส่แมสก็คือใส่แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟนะคะ ก็เลือกขบวนนี้เลย เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายวิวกัน แล้วก็บรรยากาศ ขึ้นรถไฟนะคะ มาบนภูเขาแล้ว อันนี้นะคะ เราก็เดินมาจากตรงโน้นเหมือนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราไม่ขึ้นรถไฟเราก็ต้องเดิน ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็ไม่รู้กี่ขั้นแต่ว่าดูแล้วก็ ด้วยวัยอย่างเราก็จ่ายเงินดีกว่านะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิวดีกว่า ไฮไลท์ไฮไลท์ เดี๋ยวหมุนไปรอบๆด้านนี้ ก็มาเยอรมันก็ต้องมาทานไส้กรอกนะคะ ก็ดูร้านนี้แล้วดูดี ก็เลยเดี๋ยวขอแวะสักหน่อย เดี๋ยวว่าจะสั่งนี่ค่ะเซต A กับตัวที่เป็น เหมือนฮอทดอก ไปกินไส้กรอกเยอรมันแล้วก็จะหาแบบอาหารแบบว่าหนักๆทานนะคะ ก็คือโซนเนี้ยมีร้านอาหารเอเชียหลายร้านเลย ตรงนู้นมีร้านอาหารไทยชื่อภูเก็ตนะคะ แล้วก็มีเป็นร้านอาหารเกาหลี ร้านอาหารซูชิด้านนู้นก็มี แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอาหารจีน ก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเราทานอาหารจีนดีกว่า เพราะว่าอยากทานอะไรอุ่นๆที่มันเป็นข้าวด้วย ก็ร้านนี้เลย อยู่ตรงหัวมุมของสะพานเลยค่ะ เผื่อใครมาแล้วอยากทาน หรือถ้าจะทานอาหารไทยก็เป็นมุม คือลงสะพานมาปุ๊บเห็นร้านอาหารไทยเลยภูเก็ตภาษาไทยมีเลย นะคะที่เราไปร้านนี้ เดี๋ยวตามกันเข้ามา นี่สั่งมาทั้งหมด 5 อย่าง ก็มีปอเปี๊ยะนะคะ ตามด้วยเหมือนซุปเนื้อหม่าล่า แล้วก็เป็นหมูเปรี้ยวหวาน นะคะ อันนี้เนื้อกระทะร้อน ตามด้วยซุปเสฉวน ทั้งหมดมา 4 คนสั่ง 5 อย่าง เริ่มต้นทริปจากอาหารเอเชียที่คุ้นเคยกันเลย เพราะว่าฝนตกแล้วแบบอยากทานแบบข้าวสวยร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปทานก่อนนะ